ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่อง
ร้านลับๆค่ะ ผักทุกชนิดที่คุณหาไม่ได้ในราชบุรีอ่ะหรือในร้านอื่นๆนะ ต้องมาที่นี่เลยอ่ะ มนตรีสุริยวงศ์
02
02 ที่จริงเขาชื่อซอยอะไรคะปากซอย
ค่ะ ซอย 7
ซอย 7แต่นี่เป็น/2เหรอ
/2
จ้ะเจ้าของร้านเห็นไหมเก๋ไหม ชื่อคุณน้องหมู ชื่อจริงชื่อ
อุบลประเสริฐอินค่ะ
อุบลประเสริฐอินนะ ขายทุกอย่างเลย แต่วันนี้ที่ป้าต้องมาด่วนเลยคือเสาวรส
เสาวรส
น้องเขาเคยขายให้ป้ารอบนึงแล้ว แล้วก็บอกว่ามันหมดรุ่นไป ป้าก็สั่งว่า ถ้าเมื่อไรมีอ่ะช่วยโทรไปหาทีนะ น้องเขาก็โทรไปค่ะ ป้าก็จัดไปละ1 กิโลนะคะ ทีนี้ ป้ายืนยันว่าของที่คุณหาที่อื่นไม่ได้อ่ะโปรดขับรถมาเลยนะคะ
เข้ามาหาในนี้ของพื้นบ้าน
เข้ามาหาในนี้เลยอ้าวน้องหมูบอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
091
อือฮึ
545 9324ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
091 545 9324ค่ะ
เปิดขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์
กี่โมงถึงกี่โมง
7:30 8 โมงถึง 6 โมง
แล้วก็จะหยุดวันที่เราพอใจใช่ไหมแอบไปเที่ยวมั่ง
นักขัตฤกษ์
มีไหมแอบไปเที่ยวน้อยๆจ้ะแล้วที่ร้านนี้นะเขาเลี้ยงนกด้วยแหละ
น้อยน้อยน้อยๆ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้าไป
ไปคุยกับน้องเบิร์ต
ถ่ายให้ดูนกนะเอาดูนะคะน้องเขาเลี้ยงนก
โอเค โอเคปะ โอเคไหม เบิร์ตเมมา เมมา ทำไง เมมาเขารู้นะ เหมือนเขารู้ว่าเราตั้งกล้อง
เอาเหรอ
ใช่
จะพูดอะไรไหมคะ ถ้าไม่พูดก็
โอเคไหม ไม่พูดเราจะเลิกแล้วนะโอเคป่ะ โอเคครับ เบิร์ตครับ ครับยัง
ตายละไม่ยอมให้โชว์เลยอ่ะแกล้งซะดีไหม
เรียกหน้าอย่างเดียวโอ้ โดนแกงนะ เบิร์ต ครับ
ไม่พูด
เมมาผิวปากเรียกเมดิปิ้วปิ้วดิ
นี่นกหรือคนเนี่ย
<laughs> น้องเมเมมา เมมา เมมาทำไง ปิ้วปิ้วเมวยังเมยังยิงเมเลย
แต่แล้วเมื่อกี้พูดจ้อยๆ คราวนี้เห็นกล้องประมา
<laughs> ประมาทไม่คุย
จ้ะ อย่าลืมนะคะ ขาดเหลือสิ่งใดก็มาได้ที่นี่นะ มีแม้กระทั่งไอ้เจ้าลูก โทงเทงอ่ะ
แต่ทุกรก
แล้วก็สตรอเบอรี่ น่าจะเป็นลูกน้อยๆนะ
ตอนนี้เพิ่งออกค่ะ
ข้าวหลาม มีหมดเลยนะ นี่ดูสิ ของหายากไหมดอกแค มะเขือพวง ชะอมมีหมดเลย อย่าลืมนะคะ เชื่อป้าไม่มีคำว่าผิดหวังค่ะ